ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่มีในครัวเรือนของเราก็เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มฟองน้ำค่ะ แล้วก็ ขวดน้ำนะคะ ขวดพลาสติกค่ะ สำหรับฟองน้ำนี้เราก็จะนำมาตัดนะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆพอประมาณค่ะ เพื่อให้ใส่ลงไปในขวดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เราใส่ฟองน้ำลงไปนี่ก็เพื่อต้องการให้ฟองน้ำดูดซับน้ำยาได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็เจาะรูขวดพลาสติกนะคะพอประมาณค่ะ เสร็จแล้วก็นำเอาฟองน้ำนั้นใส่ลงไปในขวด แล้วก็เทน้ำยาลงไปนะคะ เทลงไปพอประมาณค่ะ ถ้าจะให้หอมมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะใส่หัวน้ำหอมลงไปด้วยนะคะ แล้วก็นำไปเก็บไว้ในห้องที่เราต้องการค่ะ ในห้องน้ำห้องนอน กลิ่นก็จะ ออกมาหอมสดชื่นน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ